ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ลูกทีมหาวกันเองจะตายกันอยู่แล้ว ไมค์ช็อตสงสัยผมต้องไปเปลี่ยนแป๊บนึงผมขอถามเพื่อนๆก่อนว่าไมค์ผมช็อตหรือว่าเวลาพูดซ้อนกันแล้วมันไอ้นี่เฉยครับผมจะได้รู้ว่าผมควรเอาโทรศัพท์ไป เหมือนกับถ้าเขาพูดเสียงดังหรือว่าไอเนี่ยไมค์ผมมันถึงจะแบบว่า ไม่ติดเฉยๆนะครับผมถ้าเขาเปิดเพลงดังอ่ะปกติเพื่อนๆอย่าดิ เครื่องที่6แล้วเนี่ยเดือนเนี้ย ช็อต ชัดแล้ว ชัดเด้ขนาดเนี้ยโอ้โหน่ารักขนาดนี้ ไม่ชัดได้ไง มีเดี๋ยวไอจะให้กามินไปนอนแต่ยังต้องฟังฉันร้องเพลงก่อน มีเพลงอะไรบ้างขอร้องเพลงหนึ่ง เพลงจีบสาว ขอเพลงหนึ่ง เดี๋ยวไอ วันเพลงแล้วก็กามิน go to bed โอเค ดาวของใครอ่ะดาวมีไว้เบิ่ง
<coughs> อ่ะ sing song อ่ะ
เพลงคู่ชีวิตแม่ห้างพูดไม่เคย
เข้าใจ เข้าใจเข้าใจ
พอทำไมดาวพอเยอะจังเลย
โอเคโอเคโอเคค่ะโอเคค่ะ Do you really
โอเค finish แล้วก็กามิน go to bed โอเค shower sleep
โอเคค่ะ
มีดาวอยู่ล้านดวง ฉันขอได้ไหมสักดวง ช่วยฟังฉันที เพราะว่าคืนนี้ ฉันมีเรื่องร้อนใจ อยากอธิษฐานและขอดวงดาวให้ ช่วยฉันสักที เนื่องจากตอนนี้ฉันรู้สึกจริงใจมันอ่อนไหว อยากจะรู้ว่าเขาเป็นยังไง คือคำพูดวันนี้เพราะฉันเพิ่งบอกรักไป และเขา ก็รับฟังทุกอย่างทุกถ้อยคำเหมือนความฝันแต่ฉันเองก็ไม่อาจแน่ ใจเรื่องพรุ่งนี้เรื่องของเราจะสุขหรือแสนเศร้าจึงวอนขอดาวให้ช่วยบอกกันที มีใจให้ฉันจริง ฉันขอได้ไหมให้ทุกสิ่งเป็นจริงเรื่อยไป ให้ต่อจากนี้เขามีแต่ฉันในหัวใจ
Wow. Good voice.
เนื่องจากตอนนี้ฉันรู้สึกจิตใจมันอ่อนไหว อยากจะรู้ว่าเขาเป็นยังไง กับคำพูดวันนี้เพราะฉันเพิ่งบอกรักไปและเขา ก็รับฟัง
Thank you.
ทุกถ้อยคำเหมือนความฝันแต่ฉันเองก็ไม่อาจแน่ใจ ว่า
Yakawa.
ของเราจะสุข หรือแสนเศร้าจึงวอนขอดาวให้ช่วยบอก ฉันได้รู้ ได้มั่นใจ การรอคอยมันยากเกินทนไว้ได้โปรดช่วยบอกฉัน ตอบหน่อยได้ไหม มันจะเป็นอย่างไรเพราะฉันเพิ่งบอกรักไป และเขา ก็รับฟังทุกอย่างทุกถ้อยคำเหมือนความฝันแต่ฉันเองก็ไม่อาจแน่ใจเรื่องพรุ่งนี้ ของเราจะสุขหรือแสนเศร้าจึงวอนขอดาวให้ช่วยบอก สองที กามิน today thank you มากๆนะคะ
Good song. Very, very nice voice. Wow, good. Thank you, ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ Charlie ขอบคุณค่ะ Good.
ตอนนี้ now ตอนนี้ now ตอนนี้
ค่ะนี่
อาบน้ำ shower อาบน้ำนะ อืม อาบน้ำ
อาบน้ำ
แล้วก็ go to bed โอเค
อ่ะ โอเคค่ะ
กามินมากๆนะครับผม ขอบคุณมากๆนะ เข้าใจไหม ได้ยินไหม ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากมากอ่าขอบคุณมากมากขอบคุณมากมาก
ให้ส่งจุ๊บก่อน
<laughs>
ยังส่งได้ไหม <laughs> แมวไม่ไปบังคับเขานะครับ เดี๋ยวเขาเกรงใจนะ โอเคกามิน ให้ส่งจุ๊บก่อน ยังส่งได้ไหม <laughs> แมวไม่ไปบังคับเขานะครับ เดี๋ยวเขาเกรงใจนะ โอเคกามิน ถือว่าเขาส่งให้คนดูนะครับผม แต่ผมก็รับไปด้วยนะครับ ยูส่งให้ใคร คนดูหรือมี
어?
ว่าคนดูหรือมี ฮูมี
Yeah.
มี
ขอบคุณค่ะ Yes. <laughs> Yeah.
จุ๊บเลย โอเค ให้คนดูนั่นแหละ คนดูทุกคนนะครับผม จะได้ตุยตุยไปพร้อมกันนะ ขอบคุณนะคะกามิน
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ Charlie, thank you, thank you, Charlie. Today very because of you. ดีใจดีใจ thank you, thank you. ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ very สนุก 감사합니다. Thank you, Charlie. Thank you. Good night, Charlie. You please, please you sleep.
บอกเอยูบอกแน็กไปนอน
Next, ไปนอน
โอเคครับผม
<laughs>
สวัสดีครับ
Oh my god, thank you ทุกคนทุกคน thank you so much, thank you. Okay, I'm 4 o'clock, 4 o'clock, live finish 4 o'clock. <clears throat> Oh my god, maybe I think sweet dream. Yeah, thank you, thank you. Hi. Oh, <laughs> why so many people?
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ